สำหรับผมก็ต้องบอกว่าดีใจนะครับ เพราะว่ายังมีงานทำมีรายได้ มีโอกาสในชีวิตมีสังคม
ลีโอรู้สึกยินดีอย่างยิ่งครับที่ได้รับ ลีโอเข้ามาทำงานครับ
ควรจะมีให้เยอะๆขึ้นมากทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เพราะว่าคนพิการเขาไม่ได้ไร้ความสามารถบางคนก็อาจจะพิการเป็นส่วนหนึ่งแต่อีกบางอย่างเขาทำได้ก็ต้องให้เขาทำครับเพื่อจะได้ไม่เป็นภาระสังคมอย่างต่อไปครับ
กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ เรามีนโยบายในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการจ้างงานคนพิการนะคะตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เจตคติที่เราจะต้องสร้างให้เกิดขึ้นกับหน่วยงานภาครัฐหรือสถานประกอบการก็คือว่าต้องมีเจตคติที่ดีสำหรับคนพิการคำนึงถึงว่าคนพิการมีศักยภาพนะคะการจ้างงานคนพิการเนี่ยควรจ้างที่ศักยภาพของเขาความสามารถของเขาว่าเขาเนี่ยสามารถทำงานได้
สำนักงานปปส.เนี่ยเล็งเห็นประโยชน์ จากการจ้างน้องที่เป็นกลุ่มเปราะบาง ด้านการพิการทางร่างกายเนี่ยมาโดยตลอดนะครับเราก็รับนโยบายจากภาครัฐนะครับเริ่มต้นรับกลุ่มเปราะบางด้านความพิการทางร่างกาย ตั้งแต่ปี 2561 นะครับก็ประมาณ สัก 12 ท่าน ทั้ง 12 ท่านเนี่ยปฏิบัติงานได้เหมือนคนปกติ อาจจะดีกว่าคนปกติบางคนด้วยซ้ำก็ยังชมเชย ไปยังกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับที่ช่วยคัดเลือก น้องต่างๆมานะครับเราก็ให้โอกาสทางสังคมนะครับเขามีปัญหาด้านร่างกาย สังคมไทยทุกภาคส่วนนะครับต้องให้โอกาส
การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะเป็นสิ่งที่เราปรารถนาก็อยากให้เราทุกคนเนี่ยได้ให้โอกาสกับคนพิการได้แสดงศักยภาพให้เขาได้มีที่ยืนในสังคมไม่เป็นภาระของสังคมตรงนี้เราก็จะมีการส่งเสริมให้มีการ up skill re skill นะคะในเรื่องของความพร้อมการเตรียมความพร้อมของคนพิการที่จะเข้าสู่สถานประกอบการตอบสนองกับตลาดแรงงานนะคะ ถ้าหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานภาครัฐหรือสถานประกอบการถ้าต้องการจะหาคนพิการนะคะสามารถติดต่อมาที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือมาติดต่อที่กองกองทุนและส่งเสริมความเสมอภาคคนพิการกลุ่มส่งเสริมการจ้างงานคนพิการนอกเหนือจากนั้นก็คือการที่เขาเนี่ยมีโอกาสในการทำงานเนี่ยเป็นการส่งเสริมให้สังคมของเราเนี่ย น่าอยู่แล้วก็สามารถที่ทำให้พัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศเราด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยการที่เขามีงานทำเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยหนึ่งมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะสังคมเข้าถึงนะคะให้โอกาสเขาเป็นสังคมแห่งความเท่าเทียมเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ